สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เสร็จจากงานปากบ่อฮะเราก็ย้ายกลับมา บ่อเก่าครับจำกันได้หรือเปล่า บ่อนี้บ่อที่ว่ามีแต่ดินดาน ไม่มีหน้าดินเลยฮะ นึกว่าปีนี้ จะเอาไม่หมดซะแล้ว บ่อนี้ตั้งแต่ ต้นปีนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะต้นปี ที่ว่าเจ้าของสูบน้ำให้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพบ่อก่อน นี่ สภาพบ่อ แห้งดีนะมารอบนี้ จากตะกี้มีแต่ขี้โคลนฮะ แห้งดีเลยฮะ ดินก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะฮะน่าจะอยู่ประมาณอีกสัก100 กว่ารถได้หรือ200รถได้ครับ ดินนะบ่อลูกนี้ โอ้โห บอกเลยฮะ ถ้าไม่ได้งานกบสระไม่ได้งานถมที่นี่ หมดโอกาสเลยนะ ที่ดินจะหมดครับ ยังดวงดีฮะยังมี กบสระ ให้ลงฮะ กับถมที่ฮะ ถ้าเอาไปหน้าบ้านนี่ไม่ต้องพูดเลยเวลาฝนตกมานี่ครับอย่างกับสไลเดอร์เลยลื่นลื่นอย่างเดียวฮะ วันนี้ทีมงานหกล้อดั้มเราก็ วิ่งอยู่4 คันนะฮะอีกคันหนึ่งไปช่วยหัวหน้าโจ้ยฮะงานใหญ่ไปช่วยหัวหน้าโจ้ยส่งหัวหน้าวายไป เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักครับ แต่ดีที่ว่าบ่อของบุญรอดบ่อนี้ เหมือนได้พรมน้ำมนต์ เหมือนได้ดับฝุ่นครับเลยวิ่งได้ ถ้าโซนแถวบ้านนะ หนักกว่านี้ฮะ ผมนึกไปนอนอยู่บ้านตื่นขึ้นมาผมคิดว่าเอาละ หน้างานผมจะวิ่งได้ไหมเนาะ ทำไปทำมาที่นี่ฝนตกน้อยกว่าที่บ้านผมอะ จากบ้านผมกับหน้างานนี่ก็ห่างกันประมาณ10 โลฮะประมาณ10 โลได้ เอาอาจารย์ทุยไปไหน หลับหรือเปล่า ยามบ่ายๆมานี่อาจจะหาวนอนได้นะ รถก็ไม่ได้รอนานนะครับ วิ่งระยะประมาณกิโลครึ่งเองกับ4 คันเนี่ย บ่อนี้ไม่กำหนดความลึกนะครับเจ้าของบอกว่ามีปัญญาเอาไปเลย ไอ้ผมน่ะมีปัญญาครับแต่ไอ้ที่ลงมันจะมีปัญญาลงให้หรือเปล่ามีใครจะเอาดินแบบนี้ ไอ้ตอนเริ่มต้นนี่พูดตามตรงเลยฮะ แทบจะไม่มีที่ลงฮะแปลกครับแต่เวลาดินเนี่ยเหลือแค่นี้ โอ้มีคนสั่งเยอะเหมือนกันนะ นี่ อาจารย์ทุยก็เลย กดลงอีกประมาณ50เซนครับ ทีแรกเอาระดับนั้น กลัวดินจะไม่หมด แต่พอตอนสุดท้ายมาปุ๊บ มีลูกค้าสั่งเยอะ ก็เลยกดลงอีก50เซนครับ ก็เลยเจอดินตับเลยนี่ ดินตับสีน้ำตาล ดินแบบนี้ ผมไม่เอาแล้วนะผมไม่เจาะลงไปแล้วนะ ทรมานรถครับ เอาพอแค่ ประมาณว่าพอขุดเข้าได้ก็พอ แต่ถ้าไปเจอดินสีน้ำตาลเข้มๆเงี้ย โอ้โห ฝันบุญกีนี่บอกเลยฮะ แป๊บเดียวหมด ได้ดินแบบนี้นะฮะไปกบสระถมที่เต็มไวฮะ งานปากบ่อก็ เสร็จเมื่อเช้าครับ ล่อไปประมาณ400หน่อยๆครับ400หน่อยๆเที่ยวครับ ประมาณ420เที่ยวครับ เจ้าของกะไว้500เต็มซะก่อน ไม่มีปัญญาจะใส่ได้แค่นั้นครับเต็มซะก่อนได้420เที่ยว ก็เลยสายมาก็เลยย้ายเจ้ากันยาว มาบ่อนี้ฮะ มารอบนี้ผมจะเอาให้หมดเลยนะ บอกเจ้าของบ่อว่า น่าจะหมดครับบ่อรอบนี้ น่าจะหมด หมดแน่ๆฮะ บักต่อซูโม่มาแล้ว นี่ท้องฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วครับ โอ้โหเมื่อคืนนี้ลมแรง ลมแรงจริงๆฮะ ฝนไม่เท่าไหร่นะแต่ลมนี่โอ้โห แรงจริงๆฮะ ดีครับเกษตรกรก็ได้ชุ่มฉ่ำไปฮะ มันที่ปลูกไว้ ก็สดชื่นขึ้นมา จะให้แรงอย่างเดียวไม่ไหวครับสงสารเกษตรกรเหมือนกัน ต้องให้เขามีได้มั่งไม่ใช่แรงให้เราทำงานสบายไม่ใช่นะ ตกบ้างก็ดีครับได้คลายร้อนได้ดับฝุ่น บ่อลูกนี้เจ้าของคนเน้น เก็บน้ำครับ ปลูกผลไม้ไว้หลาย หลายพันซะเหลือเกิน ทุเรียน เงาะละมุด อะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยครับนี่ข้างบนนี้ มัวแต่คุยโทรศัพท์ ไปและบักต่อซูโม่ รอไม่นานนะแป๊บเดียว เจ้าก้านยาวรอไม่นาน ไม่ถึง1 นาทีเดี๋ยวรถก็มา เห็นไหมผมว่า รอไม่ถึง1 นาที เดี๋ยวก็มานะครับ ดินก้อนใหญ่ๆเหนียวเหนียวนี่ หมดแล้วนะ หัวหน้าแม็กนี่ยิ้มเลย สกี้โอ้โหกว่าจะดัน เก็บงานเขาได้ ทั้งเหนียวทั้งก้อนใหญ่ พอเจอดินแบบนี้หัวหน้าแม็กบอกว่าดันสบายเลยเฮีย สถานที่มันคับแคบครับ มันต้องตีโค้งขึ้นไป ด้านหลังก็มีแต่ป่ายาง ขุดลึกๆอ่ะ ต้องทิ้งเบิร์มแบบนี้ไว้นะครับ ป้องกันดินพัง พื้นที่ข้างเคียงก็ ไม่มีปัญหากันครับ ป้องกันไว้ ถ้าขุดลึกๆนะเกิน4 เมตรนะต้องทิ้งเบิร์มไว้ครับหรือเรียกอีกอย่างว่าชานพัก นี่ ของเก่านี่ขุดติดแดนเลยนะ ผมไม่ได้ขุดนะ เจ้าอื่นมาขุด อาจารย์ทุยค่อยๆดึงขึ้นไปฮะ มันก็จะ ดินมันก็จะร่วนนะร่วนดีฮะ ไม่ตัก เป็นชั้นๆเลยนะดึงจากล่างขึ้นมาบนครับ เพื่อให้ ดินมันร่วน โอ้โหขนาดนี้ยังได้ยินเสียงนะกื้อกื้อเลยฮะ คิดดูแข็งขนาดไหนถ้าเจาะลงไปอีก อ่ะเต็มเลยครับ นี่ต้องตีโค้งไปเลยนะฮะ ดีที่ว่าพื้นมันแข็ง ก็เลยขึ้นได้สบาย มีแต่ที่กลับรถแค่นี้แหละ ในร่องยางสวนยางเขาครับ เดี๋ยวผมพามาดู นี่ว่าทำไมเจ้าของก็อยาก ได้น้ำใช้อ่ะนี่ อยากได้ลึกๆความลึกไม่กำหนด นี่เขาลดผลไม้อ่ะ นี่ตอนที่ผมมาใหม่ๆนะถ้าใครได้ติดตามผมแต่แรกนะบ่อลูกนี้ฮะ น้ำนี่เต็มเลยนะ ถึงคอไปนะ นี่ผ่านไปแค่3 เดือนเอง แห้งแล้ว เห็น ดินพื้นข้างล่างโผล่ขึ้นมาแล้วนี่ เจ้าของใช้น้ำเยอะครับบอกว่าใช้น้ำเยอะ อยากได้น้ำอยากได้สระลึกๆบอกว่าถ้าแห้งนี้อาจจะได้ลอกบ่อลูกนี้อีกนะ บอกกับผมไว้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ